สาวๆจ๋าใครมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระบ้าง ฟังทางนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ตั๊กมีของดีมาแนะนำจ้ะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่ตั๊กเนี่ยก็มีปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ตั๊กต้องไปถ่ายรายการ outdoor เนาะ เจอพวกแสงแดดแรงๆ หรือว่าถ่ายในสตูเนี่ยก็จะเจอสปอตไลท์ที่มันแรงๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ตั๊กหนีไม่พ้นเลยค่ะ พวกฝ้าพวกกระ พี่ตั๊กก็ต้องใช้วิธีแบบรองพื้นหนาๆกลบกลบเอา โห แต่กลุ้มใจมากเลย แต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วเพราะว่ามาเจอตัวนี้เลย นี่เลย Ami Hya เอเซนส์เซรั่มนี่ ชัดๆนี่ ตัวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็นำเข้าจากเกาหลีค่ะ สารสกัดทุกตัวเนี่ยนะคะได้รับการวิจัยด้วย โดยเฉพาะพระเอกของเขาคือเจ้าอาบูติน ตัวนี้เนี่ยนะคะ ช่วยเรื่อง ฝ้าหนาๆช่วยเรื่องพวกกระอะไรพวกนี้ด้วย รอยดำรอยแดงอะไรพวกนี้นะคะ ใช้เลยค่ะ เห็นผลชัดเจนไม่ต้องกลัว และอยากจะบอกทุกคนว่าใช้ไปเลยด้วยความสบายใจ เพราะเขามีอย.ตรวจสอบได้ และอ่อนละมุนอ่อนโยนมากทาใต้ตาก็ได้ด้วย ใช้ใต้ตาไปเลยนี่พี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวใครที่ผิวแพ้ง่ายจัดไป ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวจ้านี่โอ้โห มันซึมเร็วด้วย ดีจังเลยอะไม่มันเลย ซึมเร็วด้วย นี่จัดไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นฝ้าเป็นกระนะ จัดไปค่ะ Ami Hya เอเซนส์เซรั่มหนึ่งขวดนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น เราแถมฟรีให้อีกหนึ่งขวดไปเลย นี่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจอย่าช้านะ อย่าช้า อย่าปล่อยให้เป็นฝ้าเป็นกระนะสาวๆ นี่เลยที่เพจลิงก์ด้านล่าง รีบเข้าไปสั่งกันเลย นี่สามร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า จัดไป จะได้ไม่เป็นฝ้ากันนะคะ